สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเมธาวีบัวทอง รหัสนักศึกษา หก สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ กลุ่มเรียน หก สอง ศูนย์ หนึ่ง สี่ จุด หนึ่ง ห้า สอง ปัจจุบันนะคะกำลังศึกษาอยู่คณะครุศาสตร์ชั้นปีที่สอง สาขาสังคมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะมาวิจารณ์หนังสือที่มีชื่อเรื่องว่าอารยธรรมตะวันตกยุคโบราณค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะเขียนโดยคุณมัทนาเกตกมล ท่านนะคะเป็นคนจังหวัดชลบุรีค่ะกำลังศึกษาที่คณะพาณิชยศาสตร์การบัญชี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งท่านนะคะเป็นนักแปลภาษาและนักเขียนที่มีชื่อเสียงมากคนหนึ่งในประเทศไทยค่ะ ค่ะสำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นสำหรับปีที่พิมพ์นะคะ พิมพ์พิมพ์เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ค่ะ พิมพ์ที่โรงพิมพ์มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จัดพิมพ์โดยบริษัทเกร็ดไทยจำกัดค่ะ ค่ะสำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือที่ถูกพิมพ์เป็นครั้งที่หนึ่งค่ะ และในปัจจุบันนะคะ ได้ตีพิมพ์ไปแล้วจำนวน หนึ่งพัน เล่มค่ะ โดยหนังสือเล่มนี้นะคะ จะมีทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบสาม หน้าค่ะ แบ่งเนื้อหาออกเป็นทั้งหมด สาม ภาคและ สิบสอง บทด้วยกันนะคะ ซึ่งเนื้อหาส่วนใหญ่ก็จะประกอบไปด้วยการแบ่งยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะคะ ซึ่งซึ่งจะแบ่งได้ดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ยุคก่อน ยุคก่อนอารยธรรมและยุคอารยธรรมในตะวันตก สอง ยุคอารยธรรมกรีก สาม อารยธรรมโบราณค่ะ ค่ะ และก็หนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเนื้อหาในส่วนของบัญชีภาพประกอบ ซึ่งจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับแผนผังแสดงวิวัฒนาการของมนุษย์ ภาพแกะสลักแสดงการทำสงครามราชอาณาจักรอียิปต์ และอักษรยูนิฟอร์มเป็นต้นค่ะ และในหนังสือเล่มนี้นะคะ ยังประกอบไปด้วยส่วนของบัญชีแผนที่ค่ะ ซึ่งจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับแผนที่ตะวันตกใกล้ยุคโบราณ แผนที่นครรัฐสุเมเรียน แผนที่กรีกโบราณ และแผนที่อาณาเขตของโรมัน เมื่อซีซ่าสิ้นชีวิตลงเป็นต้นค่ะ ค่ะสำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือที่เขียนขึ้นนะคะสำหรับเป็นตำราหนังสือประกอบการเรียนการสอนในรายวิชาประวัติศาสตร์อารยธรรมตะวันตกของนิสิตนักศึกษาระดับปริญญาตรีค่ะ ซึ่งเนื้อหาของหนังสือนะคะก็จะมุ่งเน้นให้ผู้อ่านเนี่ยได้เข้าใจตั้งแต่การกำเนิดมนุษย์ค่ะจนกระทั่งถึงเรื่องราวของโลก ปัจจุบันภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมาค่ะ ซึ่งสามารถสรุปเนื้อหาคร่าวๆได้ดังต่อไปนี้นะคะ อารยธรรมตะวันตกโบราณเนี่ยมีแหล่งกำเนิดในดินแดนเมโสโปเตเมียค่ะ ในภาษากรีกเนี่ยจะหมายถึงดินแดนระหว่างแม่น้ำสองสาย หรือแถบลุ่มแม่น้ำไทกรีสและเฟรทีสค่ะ ในตะวันออกใกล้นะคะ ปัจจุบันคือประเทศอิรักและลุ่มแม่น้ำไนล์ในประเทศอียิปต์ค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนเหนือของทวีปแอฟริกา ปัจจุบันนะคะดินแดนทั้งสองแห่งนี้จัดอยู่ในภูมิภาคตะวันออกกลางค่ะ หลักฐานทางโบราณคดีนะคะ บ่งชี้ว่าอาณาจักรซูเมอร์หรือชีนาที่ปรากฏ ชื่อในคัมภีร์ไบเบิลเป็นอู่ของอารยธรรมที่มีความเก่าแก่กว่าอียิปต์ค่ะ กำเนิดเมื่อประมาณ สามพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตศักราชนะคะ รวมทั้งเป็นจุดเริ่มต้นของสมัยประวัติศาสตร์ ดังความเห็นของนักประวัติศาสตร์ว่าประวัติศาสตร์เริ่มขึ้นที่ซูเมอร์ค่ะ เนื่องจากชาวซูเมเรียนเนี่ยเป็นชนชาติแรกที่ประดิษฐ์อักษร เพื่อบันทึกเรื่องราวต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญหรือหัวใจในการศึกษาวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ และการแบ่งเส้นเวลาออกเป็นสมัยก่อนประวัติศาสตร์และสมัยประวัติศาสตร์นั่นเองค่ะ ค่ะจากการวิจารณ์หนังสือไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเหมาะสำหรับผู้ที่กำลังสนใจอยากที่จะศึกษานะคะ ในหัวข้อเรื่องอารยธรรม ตะวันตกยุคโบราณเป็นอย่างยิ่งค่ะ ซึ่งนอกจากหนังสือเล่มนี้นะคะ จะมีเนื้อหาที่ครอบคลุมประเด็นแล้วนะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยยังมีการใช้ภาพประกอบนะคะ เพื่อเป็นการอธิบายเนื้อหาต่างๆอีกด้วยค่ะ ค่ะสำหรับ ซึ่งนะคะทำให้ผู้อ่านเนี่ยได้มองเห็นนะคะ เรื่องราวหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆในยุคนั้นมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆคนใดนะคะ ที่กำลังศึกษานะคะ เนื้อหาเกี่ยวกับอารยธรรมตะวันตกโบราณอยู่นะคะ ก็อย่าลืมไปซื้อหาหนังสือเล่มนี้นะคะ หรือไปยืมหนังสือกันได้นะคะ เพื่อเอาไปเป็นการประกอบการเรียนการสอนของเพื่อนๆค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ